ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ของ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีกำลังอำนาจ จำนวนปริมาณ มากกว่า ธรรม กิเลสที่เป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ทำกิเลสเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา เป็นโลภโกรธ หลง ที่ยังอยู่ ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในร่างกาย ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดิม รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ทำให้ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีขนาดเล็กลง จากเดิมมีขนาด ใหญ่เท่ากับ นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ จากธรรมทุกธรรม เรียนรู้ อย่างปลอดภัยไม่ประมาท ประชุมรวม ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงเป็นการ ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จ สมบูรณ์ตลอดเวลา ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุ อยู่ในบังคับ ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ขนาดของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ มีขนาด ใหญ่เพิ่มขึ้น เพื่อให้เท่าขนาดเดิม เป็นช่วงขั้นตอน ที่รับรู้ การดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลสของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในบังคับ ควบคุมของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น เกิดการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา ธาตุ ไม่ให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ที่เป็นผลรวมให้ขนาด ของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ขยายขนาด เพื่อกลับเข้าสู่ขนาดเดิม ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแลตรวจตรา ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้ทำงานหน้าที่ อาชีพ ที่แท้จริงของตนเอง ให้รวบรวม รักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม สำเร็จสมบูรณ์ ตลอดเวลา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ปลอดภัยจากธรรมทั้งหมด อยู่อย่างไม่เป็นอันตราย ไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมด มั่นคงยั่งยืน มีตัวตนที่ไม่เสื่อมสลาย ไม่ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นมาตรฐาน ตามแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดเป็นวิกฤต เกิดขึ้นกับนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นวิกฤตอุปสรรค ที่กิเลส ปิดบัง หลอกลวง ไม่ให้รู้ ว่านิพพานธรรมกิเลส มีวิกฤตอุปสรรค เกิดขึ้น จากการขยายขนาด ของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ ของนิพพานธรรมกิเลสของนิพพานธรรม ทุกนิพพาน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างโอกาส รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ได้จากธรรมทุกธรรม รวบรวมธาตุ ที่มาจากธรรมทุกธรรม ที่ถูกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้น วิกฤตอุปสรรค ปัญหาที่รับรู้ ที่เป็นการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ การนำซากคนสัตว์สิ่งของมากิน มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติเป็นสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เกิดการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้เป็นวิกฤต อุปสรรคปัญหา ซึ่งมาจากแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย เป็นการสร้างสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราว ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เกิดขึ้น จากการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นโอกาส ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลสได้ง่าย เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ธาตุใหม่ๆอยู่ใน แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีอัตราเพิ่มขึ้น มากกว่าการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ที่มีอยู่มากในจักรวาลมนุษย์ อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นโอกาสให้ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ร่างกายคนสัตว์สิ่งของเป็นร่างกาย ของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ อย่างปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่มั่นคงยั่งยืน ไม่เสื่อมสลาย รักษาพื้นที่ ให้เป็นพื้นที่ ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าแทนพื้นที่ของกิเลส ให้ได้ธาตุ ใหม่ๆจากธรรมกิเลส เป็นของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น สร้างความมั่นคงยั่งยืน ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ของคนสัตว์สิ่งของ เป็นทานศีลสมาธิ มักน้อยสันโดษ ละชั่ว ทำดี ละเอียดผ่องใส ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงของตนเอง ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมสำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา พัฒนาปรับปรุง มั่นคงยั่งยืน มากยิ่งขึ้นตลอด วิกฤตอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น เกิดขึ้น กับ นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสปิดบังหลอกลวงไม่ให้รู้ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้รู้ว่า วิกฤตอุปสรรคมีอยู่ในเฉพาะนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แท้จริงแล้ว วิกฤตอุปสรรค ที่เกิดขึ้น มีอยู่ในนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาทั้งหมด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แก้ไขได้ ดึงดูดบ่อเกิดให้กลับเข้าสู่ การเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทั้งหมดสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ที่เป็นการขยายขนาดของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่ขนาดเดิม ที่มีขนาด ใหญ่เท่ากับ ทุกนิพพาน มีเป้าหมายขยาย นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ครอบคลุม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ทุกนิพพาน เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ ยุติ การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ให้เข้าสู่ยุติธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่สันติภาพ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ทุกนิพพาน มั่นคงยั่งยืน อยู่ร่วมกัน อย่างสุขสงบร่มเย็น เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสปิดบัง บังคับหลอกลวง ไม่ให้รู้ หลอกลวงว่าวิกฤตอุปสรรคปัญหา ทั้งหมด ไม่สามารถแก้ไขได้ ไม่สามารถ ให้กลับคืน เข้าสู่ปกติได้ แท้จริงแล้ว บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้โอกาส ของการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาทั้งหมด ได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ กลับคืนเข้าสู่ปกติ เข้าสู่ขนาดเดิม เพื่อขยายขนาด เข้าสู่ทุกนิพพาน เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย อาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย และลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมสำเร็จสมบูรณ์ ตลอดเวลาเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดไป อยู่อย่าง ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา